หนึ่งสองสามสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับผมพ้อกันที่ว่ากับช่องบ่าวโสลูกอีสานครับผมมื้อนี้ ตามประเพณีครับผมตามกระแสครับมื้อนี้15จุดพาพี่น้องมาแข่งบั้งไฟกับน้องเปาครับผม อันนี้ได้บั้งไฟคนละสองอันครับผมเอาน้องเปาถือ ปึ๊บ นี่ครับเสียดมาแข่งกับลูกสาวนะครับผมก็คือผู้ใดสิขึ้นดีกันนะครับสองบังนี่ครับผมเป็นบั้งไฟน้อยครับกับบั้งไฟ อันนี้ก็น้อยกันครับผม ครับ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนเขาสิจุดเขาก็เฮ็ดห่านก่อนนะครับนะ เอามาไว้ก่อน น้องปอมาไว้ก่อน เขาต้องตั้งห่านดีๆครับเพราะว่าบ่อยากให้มันแวะเข้าบ้านเนาะครับเนาะ อันนี้บังนี่มันเข้าบ้านดี เจอดีเป็นตะนายครับ เอามาเฮ็ดห่านก่อนครับ ก่อนสิจุด เขาจะไปทางนี้ สูงดีใช่ปะ เดี๋ยว ห่านบังไฟเขาครับ เจิดไปพุ่นครับ กิจกรรมเล่นด้วยครับผม นี่บังไฟหน่อยครับ บังไฟน้อย สองบังครับ
ใหญ่
เฮ็ดห่านก่อนมันสิเลียนเขา เกิดเข้าบ้าน ห่านบังไฟนะครับ อี
นะ
หางอีก นะ
ป๊าป๊าก่อนเลย หาน้องบอลจุ่มแล้ว
อี
ฝนตก หาจุ่มเลย
ช่วงนี้เข้ากับประเพณีบุญบั้งไฟครับ คนอีสานบ้านเฮาครับผม สมัยเป็นบ่าวน้อยๆกันด้วยเล่นดีคักบั้งไฟ เจิดไปพุ่น อี มา บาด ได้ห้านครับขึ้นขอนครับ
เอาบ้าก่อนเลย
ฮะ
เอาบ้าให้เอาที่หลัง เอาบ้าก่อนเลย วิ่ง
บั้งไฟหน่อยครับมัดเลยวะ บั้งไฟหน่อยเขา เอาตรงนี้ บั้งไฟหน่อย ไปทางนี้
น้องเปาถอยนะ
แม่ถอยมาอยู่กับน้องบ้านนี่น้องมาอยู่ข้างหลังแม่ มันขึ้นสูงไหมเนี่ย
ห้า
เอาแล้วนะ
สี่
แม่ขยับมาไกลๆ
เขาจะจุดครับผมบังนี่บังของน้องเปาครับผมว่ามันจะขึ้นดีมาไหนครับ
ฮะ
แต่บาร์บี้ไงนะถ้ามันขึ้นอ่ะ วิ่ง ป๊าวิ่ง ป๊าวิ่ง ป๊า
เออ
น้องเปาขึ้นอยู่ ของพ่อป่ะนะ
<laughs> บ้างน้อย บ้างน้อยไม่ค่อยดีอ่ะ
โอ้
ต่อไปบ้านใหญ่
ต่อไปบ้านใหญ่
บ้านใหญ่ไม่ทันนะ
บ้านไงนี่เขาต้องหัดหาง เดี๋ยวสิเจอเขาบ้าน
แม่ขยับมาตรงนี้ แม่ขยับมา
หัดแบบนั้นมันได้ขึ้นหรือ
ตัวบ่ขึ้นนี่ไง
น้องเห็นเขาเสียบไว้กับดินบ่แม่นบ่ หรือเป็นเซๆแบบนั้นน่ะมันอันตรายแท้ล่ะ
ซุ้มเขาจุดเขามัดเงิน เป็นหนึ่งตัว
อันนั้นมันใหญ่เนาะ
นี่บ่หลายอยู่บ่ เอาแล้วนะ
น้องปอเตรียมตัววิ่ง
เตรียมตัวนะ <coughs> บุญบั้งไฟเดือน6บุญครับเข้าบ้านบ่
มันสิขึ้นซ้ำบ่
โอ้
ขึ้นอย่างแรง
ฮอดเสีย
<laughs>
ฮะ
ไม่รู้
บ่เห็นเลยอ่ะ ป๊าด
แม่มาไกลๆ
ขึ้นดีแท้ปะ
กลัว หัวใจจะวาย
ใจจะวายอีกหนึ่งบ้างครับ
หัวใจจะวายวะเนี่ย
นี่บุญบ้านเฮาครับพี่น้อง
<laughs>
เป็นอะไร
อันนี้บ้างองเปา
มันไปทางไหนเมื่อกี้พวกเขาบ้านนั่นปะ
อืม
ฮะ
แม่น
ป๊าป๊าหอยกลัวบ้งป๊าป๊าหอยกลัวบุญบั้งไฟไหม หอยมันมาแอบ
เห็นปะ มาครับอีกหนึ่งบั้งครับผม
แม่
ทำเรียนกัน
รีบวิ่ง ป๊าป๊ามาอุ้มน้องมาหน่อย
ปาด ก็ขึ้นงามแท้ สุดยอดไปเลยครับผม บั้งไฟน้อยเรา
จะร้องไห้อีกแล้วนี่
สำหรับคลิปนี้ครับผมบ่าวโสลูกอีสานครับผม มาจุดบั้งไฟให้พี่น้องเบิ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
ป๊าป๊ามาอุ้มหน่อย
พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมผู้ใดคิดฮอดบ้านครับผม บุญบั้งไฟบ้านโพทองหนองตะปูนครับผมวันที่1นะครับเนาะ
เฮ้ย
1 มิถุนาครับผมมาพ้อกันได้ครับ
มาช่วยหน่อย
สำหรับวันนี้สวัสดีครั
มาช่วยหน่อย
บบ๊ายบาย
มาช่วย